ไป ขึ้นมาขึ้นมาขอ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  มาลักกี้มา เร็วเร็วเร็วกี้ไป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  เร็ว ไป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  ไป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  ไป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 เกียร์มานี่ ไปไหน มานี่มานี่มานี่ ไปไปไป ทำไร ขอทำภารกิจหน่อยครับ ขอทำภารกิจหน่อยนะครับคอยดู ไปไปไป ไปวิ่ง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  มาด้วยกันครับสวัสดีครับไปเลยเอาเลยเอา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 ไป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  ไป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 เออ เอาเอา เร็วเอามาเร็วเอามาเร็วหายเจอหายเจอ หายเจอ หายเจอหายเจอ ใช่ไหมหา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 อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน อันนี้ก็อยากลงอีกหาหาเอาแล้วกี่เอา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 หาเจอหาเจอหาเจอ หาเจอเร็ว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  ขึ้นมา เก่งครับเก่ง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  เก่ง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  เก่งเก่งโอเค โอเคโอเค เอาไป ไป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  กินนี่เร็วเย้ไปชมกันไหมครับ กินนี่ละเก้ มาชมกันครับ เอา พาหมาวิ่งเล่นครับ มานี่ละเกียมานี่ ทำอะไรเขาน่ะ มานี่ มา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  เร็ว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  เกมเนี่ยอย่าไปข่มเขาดิเออเก่ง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  ไป อย่าไปข่มเขาอย่าไปข่มเขา ตัวนี้อย่ามาใกล้เดี๋ยวเขากัดเอา ไป ครับเดี๋ยวรับชมต่อไปนะครับ เอาอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นเอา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  เอาไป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  ไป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  เอาลักกี้เอาเอาลักกี้ลักกี้ลักกี้เอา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  เอาเอามาเอามาเร็วเร็วเอามามา มามามุดเอามามุดเอามาลักกี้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  ลักกี้ ไปไหนอ่ะ เอาเอาไป เออ หาได้นะหาได้นะ หาได้หาได้ เอาหามาเร็วเร็วเร็วเอาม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 า หา ต้องหาไม้หาอะไรให้เขาคาบ อ่ะขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเร็วเร็วขึ้นมาก่อนเร็วมาก่อนเด้อ ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน โอ้เก่ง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  นี่นี่ นี่นะเดี๋ยวไปเอามานะหนึ่งสองสาม เอาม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 าเร็วเร็วเร็ว เอามามามานี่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  ไปไหนล่ะยังไม่ถึงเลยเร็ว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  นี่นี่ละเกียละเกีย เอา ไป เอาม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 าเร็วเร็ว ชอบจริงๆเลย นี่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 เอาไม้ให้ก่อนเร็วๆไม้ให้พี่ก่อนเร็ว นี่นี่เอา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 เร็ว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  เร็ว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  เอามามามาเออมามา เอาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขอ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 บคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เพื่อนคอยคอยเมื่อกี้คอยก่อนเอาเอาเมื่อกี้เอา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 ไปไป เอามามามาเร็วเร็ว มานี่เอามานี่เอามานี่ เอามานี่เอามานี่ เอามานี่เอามานี่ มานี่เอามาพี่เร็วมาพี่เร็ว มาเร็วมาพี่เร็วมาพี่เร็ว เอามานี่เอามานี่ เอาขอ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 ครับขอขอขอเออขอขอขอไปไปไปไม่ปล่อยอีกไปขอขอนั่นแหละ อ่ะไปเอามานะหนึ่งสองสาม เก่ง เก่งครับเก่งเก่งเก่งเอามามาคาบอีกลายหนึ่งเดี๋ยวมันเสียบปากเอา คาบอีกลายหนึ่งคาบอีกลายหนึ่ง เออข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 อครับขอขอขอปล่อยปล่อยปล่อยขอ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 เออ อ่ะหนึ่ง สองสาม เออ เอาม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 า อ่ะขึ้นทางนี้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  ทางนี้ทางนี้เร็วทางนี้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 เร็วนี่นี่ เอาขึ้นตรงนี้ดิเอาเอามามาอ่ะขอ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 เหนื่อยยังเหนื่อยยังขออีกเหนื่อยยังเหนื่อยยัง เหนื่อยยังขอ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  ขอขอไม่ใช่กระดูกไม่ใช่กระดูก เหนื่อยยังเหนื่อยยัง เฮ้เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง เอาอีกไหมอ่ะหนึ่งสองสามเอา เออ เอามามามาขึ้นมาขึ้นมา มามาขอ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  ขอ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  ขอมานี่ขอขอไปไหนล่ะ ไม่ใช่กระดูกแล้วเนี่ย ขอขอขอ ขอนี่เอามาเอาอีกเหรอเอาอีกไหม อ่ะอ่ะเมื่อกี้อ่ะ หนึ่ง สองสามเอาเอา เออ เอาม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 า มามาเร็วมามาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ มานี่มานี่ มาขอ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  ขอขอขอ มันไม่ใช่กระดูกวะนี่ขอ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  ขอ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 มานี่ขอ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 มานี่เร็วขอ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  เฮ้ย คอยรอรอคอยคอย คอย คอยตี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 ดักเปี้ยคอยคอยคอย คอยคอย คอย อ่ะ พร้อมยังพร้อมยังหนึ่ง สองสามเอ้า เอามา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  มาเร็วมาเร็ว ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ่าทางนี้ทางนี้ทางนี้ ขอบคุณครับขอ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  ขอ หนึ่งสองสามเอาไปเอามา เอาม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 าขอขอขอไม่ให้เหรอ ไม่ให้แล้วเหรอ ขอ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  ขอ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  ขอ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  ขอลักกี้ขอไม่เอาไม่เอา ไม่เอาโอ้หลายครั้งแล้วไม่ให้สักทีก็เลยดึงกระชากเลยเหรอ มานี่ ขวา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  ขวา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  ขวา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  อ่ะ หนึ่งสองสามเอาเมื่อกี้เอาไป หามาหามาหามาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนหาไม่เจออีกหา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  หาเจอแล้วเร็วหาเจอหาเจอ หาเจอหาเจอ เอาเอาเอาหาเจอมามามา มาเร็ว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  นี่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  เนี่ยลักกี้นี่นี่นี่เอามาเอามาเอามา เอามานี่นี่เอามาเอามาเอามาเออเก่งครับเก่ง เก่งมานี่ขวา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 ครับขวาขวาขวาเออขวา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  ไม่ให้เหรอขวาขวาขวา เอาเอาอีกเอาอีกรอบหนึ่งหนึ่ง สองสามเอาไปมา เก่งครับเก่งเก่งเอามาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ขอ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  ขอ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  มาโอเคขอบคุณครับ